เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆ ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic Dimension ครับ Civic อี เอส เครื่อง VTEC ครับ เกียร์ออโต้ กับราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์กันอีกแล้วนะครับ คันนี้ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบครับ รถปี สองพันหนึ่ง เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ เครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี VTEC นะครับ รถสวยพร้อมซิ่งได้เลยครับ บอดี้สวยๆ ไม่มีชน สีบรอนทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เงาวิ้งเลยทีเดียว ตัวสีหลังคาก็อาจจะมีซีดกันบ้างครับ เป็นสีเดิมๆบางๆจากโรงงานเลยครับ แดดเดียวก็มีซีดกันบ้างครับ หน้าจอ ดี วี ดี ก็เพิ่งติดมาให้ใหม่เลยครับ สวยๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย คันนี้ภายในก็สวยนะครับ ภายนอกก็สวย ห้องเครื่องเดิมๆเลย บอดี้เดิมๆ ไม่มีชนหนัก ภายในสวยครับ แอร์หนาว กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นสู้แดดได้สบายครับ แม็กขอบสิบห้า ภายในเบาะผ้าสภาพดีนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ไม่ขาด ไม่โทรม ไม่ยับนะครับ กระจกไฟฟ้า เนี่ยปลายท่อ เอ แซด ซี ครับ โหลดจัดทรงมาพอสวยครับ น้ำมันอัดโช้คให้ใหม่เรียบร้อย ช่วงล่างแน่นหนึบเพิ่งทำมาใหม่ๆเลยครับ เลี้ยวสุดไม่ดัง พร้อมซิ่งได้เลย ภาษียันปีหน้าครับ คุ้มๆ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรสาคร ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ